สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่าน คลิปวิดีโอนี้จะเป็นการสอนการเข้าห้องเรียนออนไลน์ด้วย Microsoft Teams ครับ ก่อนอื่นเราจะต้องมีตารางสอนจากอาจารย์ที่ปรึกษาก่อนนะครับ เรามาดูกันว่าตารางสอนของเรานี้นะครับ มีวิชาอะไรในวันไหนบ้างนะครับ เช่น วันนี้คือวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ 8:30 นจนถึง 11:50 น.ตรงนี้ เราจะทำการเรียน Microsoft Office Specialist ซึ่งจะอยู่ในสมรรถนะ ICT นะครับ การเรียนการสอนของเรานักศึกษาโปรดจำไว้เลยว่าเราจะเรียนแบบสมรรถนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องดูตารางสอนมาประกอบการเรียนการสอนของเรานะครับ ลำดับต่อไปให้นักศึกษาใช้โทรศัพท์มือถือ แล้วเข้าไปยังแอปพลิเคชัน Microsoft Teams ครับ เมื่อเข้ามายัง Microsoft Teams แล้ว เราจะเห็นในส่วนของห้องเรียนนะครับที่ขึ้นปรากฏอยู่ตรงนี้ จะขึ้นตามสมรรถนะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ICT ภาษาจีน ภาษาอังกฤษนะครับ สมรรถนะวิชาชีพ และสมรรถนะบุคลิกภาพ ส่วนด้านล่างสุดท้ายนี้นะครับ นั่นคือห้องสำหรับอาจารย์ที่ปรึกษาและนักศึกษาทำการติดต่อสื่อสารกันครับ เรามาดูกันว่าการเข้าห้องเรียนเราจะทำอย่างไรนะครับ เมื่อสักครู่นี้ดูจากตารางสอนแล้วนะครับ วันจันทร์ตอนเช้าเราเรียนกับอาจารย์วิศรุตนะครับ สมรรถนะ ICT คลิกเข้าไปครับครั้งหนึ่ง เมื่อเข้าไปแล้วก็จะพบสัปดาห์ที่ 1 สัปดาห์ที่ 2 สัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 4 สัปดาห์ที่ 5 นั่นคือห้องสัปดาห์แต่ละสัปดาห์นะครับ ให้นักศึกษาดูให้ดี ถ้านักศึกษาเข้าผิดสัปดาห์ นักศึกษาจะไม่พบกับอาจารย์ผู้สอนนะครับ ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือเมื่อมีการไลฟ์สดอยู่ จะมีกล้องสีม่วงอยู่ด้านหลังนะครับ แสดงว่าอาจารย์เขากำลังไลฟ์สดอยู่ ให้นักศึกษาดูจากสัญลักษณ์เป็นหลักเลยนะครับ หลังจากนั้นให้คลิกเข้าห้องสัปดาห์ที่ 1 ครับ เมื่อคลิกเข้าห้องสัปดาห์ที่ 1 แล้ว เราย้อนกลับไปดูด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็จะมีให้นักศึกษาทำอะไรบ้าง อาจารย์เขาให้แจ้งนักศึกษาให้ทำแบบทดสอบก่อนเรียน หน่วยที่ 1 คอมพิวเตอร์เทคโนโลยีและสารสนเทศนะครับ เราสามารถคลิกบทแบบทดสอบก่อนเรียนบทที่ 1 ได้เลยนะครับ โดยคลิกตามที่ลิงก์อาจารย์เขาวางไว้ให้นะครับ เราก็กรอกให้เรียบร้อยนะครับทำให้เรียบร้อยแล้วก็กดส่งนะครับ เมื่อส่งเสร็จแล้วก็กดกลับไปนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาดูนะครับ รายละเอียดวิชาต่างๆนะครับว่า อาจารย์ที่โพสต์เอาไว้นะครับเขาต้องการให้เราเรียนรู้ในเรื่องของรายละเอียดลักษณะของรายวิชา การประเมินผลก็คือการตัดเกรดนะครับนั่นคือ course syllabus นั่นเองนะครับข้อตกลงในการเรียนนั่นเองครับต่อมาครับในส่วนของสาระสำคัญต่างๆนะครับนักศึกษาก็สามารถกดดูที่คำว่าดูเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็จะเห็นสาระสำคัญต่างๆนักศึกษาสามารถเรียนรู้ด้วยตนเองตรงนี้ได้เลยนะครับตอนนี้เนี่ยอาจารย์วิศรุตนะครับได้มีการปฏิสัมพันธ์มาก็คือสวัสดีครับนักศึกษาทุกคนนะครับอีก10นาทีอาจารย์จะเริ่มทำการไลฟ์ในการสอนนักศึกษาทุกคนโปรดลงชื่อเพื่อเตรียมความพร้อมแสดงว่าเราจะต้องทำการลงชื่อเพื่อเตรียมความพร้อมนะครับเราต้องคลิกเข้าไปที่คำว่าตอบกลับ นะครับคลิกเข้าไปที่ตอบกลับครับแล้วก็พิมพ์ชื่อของเราเช่นนางสาว สมมุติแล้วกันนะครับต่อมาครับเมื่ออาจารย์เขาทำการไลฟ์สดจะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นนะครับในส่วนของกล้องนะครับในส่วนของกล้องและหัวข้อของการไลฟ์นะครับอย่างเช่นสัปดาห์ที่1คอมพิวเตอร์สารสนเทศนะครับการประชุมเริ่มต้นแล้วแสดงว่าเขาเริ่มทำการเรียนการสอนออนไลน์กันแล้วนะครับในการไลฟ์สดแบบนี้ก็คือเราสามารถนะครับคลิกคำว่าเข้าร่วม นะครับคลิกคำว่าเข้าร่วมได้เลยนะครับเมื่อเราคลิกคำว่าเข้าร่วมนะครับวิดีโอนะครับยังถูกปิดอยู่นะครับถ้าเราอยากจะเปิดวิดีโอก็ทำการเปิดนะครับไมโครโฟนปิดอยู่อันนี้คือเราไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับเนื่องจากว่าเวลาเราเข้าห้องไปแล้วอาจารย์กำลังสอนอยู่เนี่ยเราเปิดไมโครโฟนนะครับเสียงลมเสียงอื่นๆที่เป็นมลภาวะทางเสียงเนี่ยนะครับก็อาจจะไปรบกวนกับอาจารย์ท่านได้นะครับดังนั้นไมโครโฟนจะสามารถเปิดได้ตอนไหนเปิดได้ตอนที่เราต้องการจะซักถามเท่านั้นนะครับต่อมาครับกดคำว่าเข้าร่วมหลังจากนั้นเมื่อเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีเมนูนะครับปุ่มต่างๆดังนี้นะครับปุ่มตรงนี้นะครับคือการเปิดหรือปิดกล้องนะครับเราสามารถจิ้มเปิด นะครับหรือปิดกล้องถ้าปิดกล้องก็จะเป็นรูปของเราตรงนี้นั่นเองนะครับต่อมาครับไมโครโฟนถ้าเราจิ้มตรงนี้นะครับถือว่าเป็นการปิดไมโครโฟนนะครับก็คลิกนะครับเพื่อเปิดไมค์เวลาต้องการที่จะสอบถามอาจารย์เขานะครับต่อมาในส่วนของรูปลำโพงนะครับตรงนี้เราสามารถเลือกลำโพงถ้าเป็นของ iOS เป็นลำโพงในเครื่องโทรศัพท์หรือจะเป็นในของ iPhone อันนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์นะครับจุด3จุดตรงนี้นะครับนั่นคือปุ่มเมนูนะครับเราสามารถเริ่มบันทึกนะครับก็คือการบันทึกเวลาอาจารย์เขาสอนลงไปนะครับเราก็บันทึกนะฮะก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ใน user ของเรานะครับต่อมาพักสายนะครับการแชร์เราสามารถแชร์หน้าจอของเรานะครับแชร์ภาพถ่ายแชร์ PowerPoint แชร์วิดีโอหรือแชร์หน้าจอของเราไปยังอาจารย์ได้นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยให้นักศึกษา ดูด้วยนะครับว่าอาจารย์เขากำลังสอนอยู่ ถ้านักศึกษาคลิกแชร์หน้าจอขึ้นไป หน้าจอของนักศึกษาก็จะไปแทนที่ของอาจารย์นั่นเองครับ ดังนั้นดูให้ดีนะครับ หลังจากนั้นจะมีเมนูอยู่ด้านบนอีก 2 ปุ่มก็คือปุ่มแชท และปุ่ม User นะครับ ปุ่มแชทคืออะไรนะครับ ปุ่มแชทเราสามารถคลิกที่ปุ่มแชทหมายความว่าเรากำลังพูดคุยนะครับ หรือมีการตอบคำถามนะครับ อย่างเช่น สวัสดีค่ะนะครับ เราก็พูดคุยนะครับ อาจารย์เขาก็จะเห็นนะครับว่ามีการสนทนากันตรงนี้นะครับ ต่อมาในส่วนของ ปุ่ม User นะครับ ก็จะมีผู้ร่วมประชุมนะครับ มีกี่คนกี่คนกี่คนนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับ นั่นคือเราสามารถเชิญโดยการคลิกที่ชื่อเพื่อนของเราแล้วกดขอให้เข้าร่วมนั่นเองครับ เมื่อเราทำการเรียนการสอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะทำการวางสายก็คลิกเข้าไปที่ปุ่มสีแดงครับ กดวางสาย ย้ำเตือนอีกทีนะครับ ให้นักศึกษาดูตารางสอนจากอาจารย์ที่ปรึกษานะครับ แล้วดูวัน เวลา ให้ชัดเจนนะครับ เวลาช่วงเช้าเรียนกับอาจารย์ท่านใด ช่วงบ่ายเรียนกับอาจารย์ท่านใดนะครับ เป็นอย่างนี้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ เราก็จะทำการเรียนออนไลน์ผ่าน Microsoft Teams ครับ ขอให้นักเรียนมีความสุขสนุกสนานกับการเรียนออนไลน์ด้วย Microsoft Teams ครับ สวัสดีครับ